สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะผม <coughs> วันนี้นะคะมินนี่จะมา สอนโหลดเกมยันเดเระสาวผมแดงนะคะ หรือว่า Girl Love อะไรสักอย่างนะคะอ่ะ ก็จะเป็นแบบประมาณแบบ ยันเดเระนะคะ ก็กด play เลยค่ะ ดูให้จบนะมัน นี่เลยค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ก็กดวิ่งนะคะ อะไรต่างๆนานาแล้วก็จะมีแบบ เป็นมีดอะไรงี้นะคะ นี่ค่ายเรียบ ตรงนี้ก็ ส่วนตรงนี้นะคะ ปรับว่าให้แบบให้แบบเห็นเป็นมืดๆไหมนะคะ เออตรงนี้นะคะ ตรงที่มันเป็น no o กับ go นี่นะคะ ถ้าปรับก็เป็นแบบนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นแบบปรับแบบ แนวสดใสอะไรงี้นะคะ โอเคค่ะ เราไปดูวิธีโหลดกันเลย ไป เดี๋ยวดิ อ่ะสามสองหนึ่งไปดูวิธีโหลดกันเลยค่ะ มินี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ นี่เลย ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะ อืม ค่ะ พอเราเข้ามาในหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ ให้เรากด ดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ แล้วก็รอ พอรอเสร็จปุ๊บ ก็กดการติดตั้งนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ <coughs> มินี่โหลดเมื่อตอนไหนแล้ววะ โหลดเมื่อพฤษภามินี่จำได้ อืม น่าจะลบไปแล้วแหละ นั่นแหละค่ะ พอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วเขาก็จะมีแบบ รอนะคะ แล้วก็กดการติดตั้งไปเลย พอกดการติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็กดเปิดแล้วก็จะได้เกมแบบนี้เลยค่ะ ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะคะ ใครไม่เข้าใจคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย